วันนี้เราจะมาทำเมนูผลไม้เคลือบน้ำตาลแบบกรอบๆดูซิว่าจะกรอบขนาดไหนมาลองดูกันจ้า นี่ผลไม้ของแม่แม่จะลองจิ้มดูนะ อันนี้ผลไม้ของแม่อาถือไม้ไว้มีเงาะ เงาะจะลองจิ้มดู โอ้น้ำตาลเริ่มเย็นแล้วอ้าวเอาไม่ขึ้น ฟืบ มันไม่ติดอะน้ำตาลเย็นแล้วอะ ต้องไปอุ่นใหม่เหรอ <laughs> เอาเงาะไม่ขึ้นอ๋อมันไม่ติดอะ งั้นลองใหม่ลอง
น้องส้ม
ส้มเลยเหรอ
โอ้ น้องแครอทหล่นเลย
น้องแครอทหล่นเฮ้ย <laughs> ลืมวัด ลืมวัด
เราต้องหั่น
ลืมวัด แหม น้ำตาลละลายแล้วอะไอ้น้ำตาลเย็นแล้วอะแป๊บเดียวเองอะโหยทำไงอะ ต้องไปอุ่นใหม่เหรอ ไม่ติดอะ แหม
พอน้องละลายแล้วน้องติดกับไม้เหรอ
ไม่ติดผลไม้เลยเหรอ
ไม่ติดเหรอเนี่ย
มันเหนียวไปเหรอ
มันหล่นลงมาหมดเลยเนี่ย โอ้
น้ำเป็นน้ำตาลก้อน
เอาไปเคี้ยวเล่นเลย
เอาไว้เคี้ยวเล่น
น้ำตาลก้อนถ้าเกิดมันแข็งเป็นแบบกรอบเลย
อุตส่าห์หั่นผลไม้มาดูดิ ไม่ติดซะอีกแล้วจะไปต้มใหม่ยังไงล่ะทีนี้น้ำตาล ทำไมวะเนี่ย ไปเวฟมาใหม่ น้ำตาลปุดๆเลยอะแต่จะจิ้มติดไหมอะ ก็ไม่ติดเหมือนเดิมน้ำตาลเป็นก้อนแล้ว <laughs> งามเลยทำไงล่ะทีนี้ ไม่ได้อะ มันเคลือบแต่ว่า มันไม่น่าจะกรอบแต่ตอนแรกอะมันเป็นแล้วนะชิมก่อน เงาะไม่ติดเลย ส้มมีความเงา แอปเปิลเงา แต่มองดูแล้วไม่น่ากรอบ ไม่สำเร็จอีกแล้วอะไรวะ จะดีอยู่แล้วเชียวตอนแรก มันแค่หวานแหละ <laughs> มันไม่กรอบ อันนี้กรอบ ทำเป็นน้ำจิ้มเลยก็ ขยับมันกรอบอยู่แล้ว เนี่ย เงานะ อันนี้ชุบก็ยังไม่ชุบ มันติดอยู่ แต่มันไม่กรอบ ผลไม้ชุบน้ำตาลไม่กรอบจ้ะ <laughs> คนอื่นเขาทำผลไม้สดชุบน้ำตาลกรอบ อันนี้ผลไม้สดชุบน้ำตาลไม่กรอบ เงาะกินไม่ได้กินไม่ติด ที่มันเป็นสีนี้เพราะว่าใช้น้ำตาลทรายที่ไม่ขัดสี มันก็เลยไม่ใส มันเหนียวนะ แต่มันไม่กรอบ